สวัสดีครับนะครับวันนี้นะครับเข้าชมคลิปจบแล้วรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับสำหรับ อี พี นี้นะครับเราจะมาแนะนำในเรื่องของอ่ามีมิจฉาชีพนะครับทำการเปิดเฟซแล้วก็ Messenger นะครับ เนี่ยหลอกเหยื่อในเรื่องของสถานที่พักต่างๆนะครับเวลาเราอ่าต้องการไป ไปเที่ยวนะครับหรือเยี่ยมชมสถานที่ต่างๆในต่างพื้นที่ต่างจังหวัดก็แล้วแต่นะครับ อ่า เราก็มีความต้องการที่จะหาที่พักนะครับพร้อมกับราคานะตามความเหมาะสมนะครับก็จะมีมิจฉาชีพทำการเปิด อ่าเพจและเฟซ นะครับพร้อมกับ Messenger นะครับใช้สร้างโปรไฟล์แล้วก็รูปภาพปลอมนะครับหลอกให้เราหลงเชื่อนะครับ พร้อมกับส่ง location มาให้เราดูนะครับ นะ ดังนั้นนะครับท่านใดที่ทำการหาที่พักอยู่ให้ตรวจสอบรายละเอียดทุกอย่างให้รอบคอบนะครับ สถานที่ที่ location ที่ส่งมาให้ถูกต้องหรือไม่นะครับเข้าไปดูเลยนะครับเจาะรายละเอียดเลยว่าสถานที่ปักหมุดให้ดูเนี่ย รูปภาพโดยรอบเป็นอย่างไรนะครับใช่สถานที่ที่เราต้องการที่ จะพักจริงไหมนะครับ เบอร์โทรศัพท์มีไหมนะครับเนื่องจากมิจฉาชีพจะพยายามใช้ ตัว Messenger ในการติดต่อสื่อสาร นะครับทั้งโทรหรือว่า แชทคุยกันนะครับ แล้วก็ อย่า รีบในเรื่องของการโอนเงินมัดจำล่วงหน้านะครับหลีกเลี่ยงเลยนะครับไม่หลีกเลี่ยงการโอนเงินมัดจำล่วงหน้า เพื่อหวังเงินส่วนลดค่าห้องพักนั่นเองนะครับ นะฮะแนะนำว่าให้ไปชำระเงินหรือจ่ายเงินยังสถานที่พักจริงจะดีกว่านะครับเพื่อลดความเสี่ยงในการโดนหลอกเรื่องนี้นะครับ นะแล้วก็พยายามเข้าตรวจสอบในเรื่องของ เพจหรือเฟซอื่นๆด้วยนะครับ กับ บางท่านจะมีการแจ้ง เกี่ยวกับการโดนหลอกนะครับของ อตัว ท่านอื่นด้วยนะครับ มายัง เว็บไซต์หรือเพจอื่นหรือเฟซอื่นนะครับเกี่ยวกับการโดนหลอกสถานที่ต่างๆ เนี่ยเผื่อว่า เราจะได้มีข้อมูลเบื้องต้นก่อนนะครับว่าสถานที่ที่เราต้องการพักเนี่ยเป็นสถานที่จริงหรือว่าเป็นสถานที่ หลอกเรานะครับ นะ นี่คือจุดสำคัญอีกหนึ่งจุดนะครับ นะก็ตรวจสอบรายละเอียดให้รอบคอบทุกขั้นตอนนะครับอย่าเพิ่งรีบที่จะตัดสินใจ นะครับ อ่าแล้วก็อย่าหลงกลในเรื่องของ ส่วนลดค่าที่พักนะครับถามได้สอบถามได้แต่อย่าเพิ่งไว้ใจเพื่อหลงที่จะโอนเงินมัดจำล่วงหน้านะครับอันนี้คือจุดสำคัญเลยนะครับ นะเพราะว่าเมื่อเราโอนเงินมัดจำล่วงหน้าไปปุ๊บ นะเขาจะทำการบล็อก เฟซบล็อก Messenger เราติดต่อไม่ได้นะครับแล้วก็ในเรื่องของบัญชีก็จะเป็นบัญชีม้าเราจะติดต่อไม่ได้นะครับจะติดตามตัวยากนะครับ นะ นะครับและที่สำคัญนะครับตอนนี้นะครับทางมิจฉาชีพนะครับ ก็ทำการเปิด อ่า เพจเฟซนะครับแล้วก็ Messenger นะครับหลอกเหยื่อรายใหม่อยู่นะครับนะโดยใช้อ่าโปรไฟล์แล้วก็รูปนะครับสถานที่ต่างๆนะครับ สถานที่พักต่างๆนะครับ เพื่อเป็นโปรไฟล์หลอกเหยื่อรายใหม่ ๆ ต่อไปนะครับ ยังไม่ถูกจับหรือดำเนินคดีใดๆนะครับ ยังมีการหลอกเหยื่อรายใหม่อยู่นะครับ เรายังพบ นะในอ่าในเพจในเฟซนะครับมีการแจ้งเตือนการโดนหลอกของเหยื่อรายใหม่ ๆ อยู่นะครับ แล้วก็เราทำการหาโทรศัพท์มือถือเครื่องอื่นนะครับ เข้าไป นะเจาะเข้าไปในในในส่วนของ เฟซหรือ Messenger ที่เขาทำการ หลอกเหยื่อนะครับ ก็จะสังเกตเห็นว่ามีการเปลี่ยนแปลงโปรไฟล์ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยท่านใดที่ได้ชมคลิปนี้แล้ว ก็รบกวน ประชาสัมพันธ์และบอกต่อนะครับญาติพี่น้องหรือบุคคลท่านอื่นๆด้วยนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของมิจฉาชีพในการหลอกเหยื่อในเรื่องของสถานที่พัก นะเวลาท่านจะไปเที่ยวที่ไหนก็ตรวจสอบให้รอบคอบนะครับ ก่อนที่จะตัดสินใจแล้วก็อย่า โอนเงินนะครับมัดจำล่วงหน้าเด็ดขาดนะครับ แนะนำให้ให้ไปจ่ายที่ ยังสถานที่พักจริงเลยดีกว่านะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ หลีกเลี่ยงการโดนมิจฉาชีพหลอกลวงนั่นเองนะครับ แล้วก็การติดตาม เงินคืนนะค่อนข้างยากเลยนะครับ เนื่องจากเราโอนเงินไปแล้วนะครับ แล้วก็ บัญชีที่โอนไปอาจจะเป็นบัญชีม้านะครับ บัญชีปลอมในการหลอกเหยื่อนั่นเองนะครับดังนั้นก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ฝากไว้นะครับสำหรับเรื่องนี้เป็นประสบการณ์อย่างหนึ่งเลยนะครับ ทางช่องของเราก็ต้องขอขอบพระคุณแล้วก็สวัสดีครับ